นักข่าวอิตาเลียนรายงาน ลิเวอร์พูลตกลงกับวิคเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าตีนระเบิดของนาโปลี ในการย้ายสังกัดมาแทนโมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกยาแก้ปวดแล้ว หงแดงเพิ่งตกเป็นข่าวว่า ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีระหว่างเดินทางไปรับใช้ทีมชาติไนจีเรียห้วงที่ผ่านมา วอลเตอร์ เดมาโจ สื่อในแดนมักกะโรนีอ้างผ่านแอเรียนาโปลีว่า โอซิมเฮนและโรแบร์โต คาเลนดาเอเย่นตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับยอดทีมเมืองเนเปิล เพราะได้ตกปากรับคำย้ายไปแอนฟิลด์ ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กันไปแล้ว แต่จากนั้นคาเลนดากับโอซิมเฮนกลับคำพูดเกิดอะไรขึ้นเหรอ มันมีสโมสรอื่นเข้ามาเอี่ยวด้วย ทีมจากพรีเมียร์ลีก ผมกำลังพูดถึงลิเวอร์พูล มีการติดต่อกันบ่อยครั้งมาก แต่ผมเพิ่งจะรู้บางอย่างมา มีการทำข้อตกลงกันแล้ว ผมขอพูดชัดๆ มีข้อตกลงระหว่างลิเวอร์พูลกับนักเตะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับนาโปลี ผมหวังว่าเดลเรนติสจะสามารถรั้งตัววิคเตอร์ โอซิมเฮนเอาไว้ได้อย่างน้อยจนถึงเดือนมิถุนายน แต่เราก็แน่ใจไม่ได้หรอกนะ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ